สวัสดีค่ะ พบกับช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูปลาช่อนลุยสวนค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ครบเครื่องสมุนไพรแล้วก็ครบรสชาตินะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ดีค่ะ ไปดูขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูปลาช่อนลุยสวนค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีวัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นปลาช่อนนะคะ อันนี้คือแม่ลุงล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็บั้งหรือว่า หั่นแฉลบนะคะ หั่นประมาณนี้นะคะ แล้วก็หั่นให้ถึงก้างปลาเลยนะคะ แล้วก็ซับให้แห้ง แล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบ หรือว่าจะใช้เป็นแป้งมันหรือว่าแป้งอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ เพื่อจะเอานำมาทาบนตัวปลา แล้วก็ใบสะระเหน่ค่ะ พริกจินดาเขียวแดงซอยนะคะ ผักชีฝรั่งซอยค่ะ แล้วก็ขิงอ่อนซอยค่ะ มะนาวหั่นเต๋านะคะ ตะไคร้ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นถั่วลิสงคั่ว แล้วก็ใบมะกรูดซอย หอมแดง แล้วก็มะม่วงเปรี้ยวซอยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำเชื่อม น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็พริกเผา แล้วก็ผงชูรสนะคะ อันนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะนำปลาช่อนไปทอดนะลุงก็จะมาเตรียมในส่วนของปลาช่อนก่อนนะคะ อันนี้คือล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว คือซับให้แห้งดีเลยนะคะเพื่อนๆ เวลาเอาไปทอดเนี่ยเขาจะได้น้ำมันไม่กระเด็นแล้วก็ไม่ติดกระทะ แม่ลุงก็จะใส่เป็น แป้งทอดกรอบลงไปทาบนตัวปลานะคะ เวลาเอาไปทอดเนี่ยปลาจะได้กรอบเหลืองสีสวยน่ารับประทาน จะใช้เป็นแป้งทอดกรอบ แป้งมันหรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ ทาลงไปบนตัวปลาสักหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันนะคะ จุดไฟตั้งกระทะนะคะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่ปลาช่อนลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟแรงสุดเลยนะคะ พอใส่ปลาลงไปก็ลดลงมาเป็นไฟกลาง ตอนนี้ปลาช่อนของเราก็สุกกรอบเหลืองดีรอตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันดีเลยนะคะ ต่อไปเรามาเตรียมในส่วนของน้ำยำแม่ลุงก็จะใส่เป็นพริกเผาลงไปค่ะ พริกเผาตัวนี้เขาจะไม่เผ็ดนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีความออกรสชาติไปทางหวาน แล้วเขาจะช่วยเพิ่มรสชาติให้ อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มสีสันให้กับน้ำยำของเราค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ เพื่อนๆสามารถปรุงรสชาติได้ตามชอบ อันนี้คือแม่ลุงจะทำเยอะหน่อย เพราะว่าแม่ลุงต้องการให้น้ำยำเยอะๆ แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปด้วยก็จะช่วยให้ รสชาติของน้ำยำของเรานะคะ มีความเปรี้ยวแบบละมุน เปรี้ยวแบบไม่เปรี้ยวโดดจนเกินไปนะคะ เพราะว่าน้ำมะขามเปียกเนี่ยเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็ตามด้วยชูรสนะแม่ลุงจะใส่ลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะ น้ำมะนาวค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ คนให้พริกเผาละลายดีเลยค่ะ ปรุงรสชาติให้ได้ เผ็ดหวานเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เค็มปลาแรมตามค่ะ คือปรุงรสชาติให้ออกประมาณ3รสนะ สามารถชิมรสชาติได้ตามชอบนะคะ พอได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะคะ แม่ลุงก็จะใส่เป็นพริกจินดาแดงลงไปความเผ็ดตามชอบค่ะ ตะไคร้ซอยนะคะ หอมแดงซอยค่ะ ขิงซอยค่ะ ขิงนี่แม่ลุงชอบทานนะคะใส่ลงไปเยอะๆเลย มะนาวหั่นเต๋านะคะ แล้วก็ใบมะกรูดอันนี้แม่ลุงซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผักชีฝรั่งค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ แค่นี้เราก็จะได้ในส่วนของน้ำยำแล้วนะคะ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยลุงก็จะใส่มะม่วงเปรี้ยวลงไป อันนี้ก็จะใช้รองบนตัวปลานะคะ นำปลาช่อนที่เราทอดไว้นะคะลงไปวางเลยค่ะ ราดลงไปให้ท่วมหรือว่าให้ฉ่ำๆเลยนะคะ ตกแต่งหน้าด้วยมะนาวหั่นเต๋าอีกสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใบสะระเหน่ค่ะ แล้วก็เมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะหรือว่าจะใช้เป็นถั่วลิสงก็ได้ค่ะ อันนี้แม่ลุงนำมาคั่วเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะปลาช่อนลุยสวนของเราสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆก็สามารถเอาไปทำตามกันได้ง่ายๆเลยนะคะครบเครื่องสมุนไพรมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเอาไปทำเป็นกับข้าวหรือว่ากับแกล้มก็ดีอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ